สวัสดีค่ะสำหรับนักเรียนในชั้นทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็จะมา อัปเดตกันนะคะ ในส่วนของของเล่นใหม่ของเรานะคะ นี่ก็คือ อตัวพิมพ์ใหม่ที่เราได้มานะคะ พิมพ์ใหม่เนี่ยจะบอกว่าทั้งชุดนะคะ ใช้ได้อันนี้อันเดียว นี่สวยงามเนาะ นี่วันนี้ก็จะมาทำให้ดูอะกับหัวตีลังกากับหัวหน่อยนี่นะคะ อ่ะใกล้ๆนะคะ อันนี้คือพิมพ์ใหม่ที่เราได้มานะคะ ก็ ร้านเดิมค่ะ นะคะ ร้านไหนก็แปะดูเอาแล้วกัน เดี๋ยวแปะไว้ให้ เดี๋ยวแปะไว้ให้นะคะ เหมือนเดิม ก็ราคาค่อนข้างสูงอยู่ค่ะ เกือบพันค่ะ ใช้ได้ชิ้นนี้ชิ้นเดียว แต่ว่าถือว่าคุ้มนะ เพราะว่าลายเขาค่อนข้างละเอียดค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะซื้อตั้งหากอ่ะนี่ก็กลายเป็นพันกว่าเข้าไปแล้ว <laughs> เพราะว่าตัวนี้ซื้อตั้งหากค่ะ ตัวคาดลายนะคะ แล้วก็ใบตองข้างล่างนะคะเขาก็ทำวุ้นกันนั่นแหละเหมือนเดิม แต่ว่าในงานของเรานะคะ ก็คืองานอาลัวนะคะ ก็ใช้ได้ใช้ได้ แต่ว่าลุงเขาเตือนมาแล้วว่าต้องอัดค่อนข้างแน่นนะคะ ใช้แรงกดพอสมควรถึงจะได้ลายสวยแบบนี้นะคะ อย่างที่บอกค่ะ โมเขาเป็นโมซิลิโคนนะคะ ค่อนค่อนข้างนิ่มเนาะ ในการที่เราจะมาทำอาลัวของเราด้านล่างนะคะ ก็เหมือนเดิมเป็นอาลัวขนาดแบบนิ่มเนาะแบบนิ่ม เอามาแทนกาวนะคะ เวลากวนกวนลักษณะคล้ายๆแป้งเปียกนะคะ แต่ก็สูตรเดิมค่ะ สูตรเดิม เอามาแปะ นะคะ แบบนี้แปะเข้าไปนะคะ ใช้เยอะหน่อยค่ะกันหล่นนะคะ แผ่นทองสี่เหลี่ยมเนี่ยนะคะสำหรับเค้กขนาดหนึ่งปอนด์นะคะ ใช้แผ่นครึ่งมาต่อกันนะจ๊ะ ก็จะได้พวงมาลัยพวงนี้พอดีพอดีนะคะ แล้วก็ตัวอุบะนะคะ อุบะเราก็ใช้อันเดิมนะคะ อันเดิมที่เป็น แบบคล้องของเรานะคะ อ่าเป็นมาลัยกลางที่เราที่นักเรียนได้ซื้อไปแล้วที่เราได้ใช้เรียนกันนะคะ ก็มาแปะแปะแปะเหมือนเดิมจ้ะ วันนี้ทำกับหัวให้ดู นะคะ นี่ วันนี้ก็ฟังเสียงกันไปเหมือนเดิมจ้ะหน้าไม่ต้องดูจ้ะหน้าก็หน้าเดิมคนเดิมนะจ๊ะใครมาที่คลาสก็จะเห็นหน้าแล้วค่ะ อ้วนดำอย่างนี้ไม่มีใครเหมือนนะจ๊ะ นี่แปะแขนแปะหัวเสร็จแล้วก็มาแปะขานะคะ ส่วนตัว ด้านท้ายนะคะต่อเราจะตัดนะคะตัดตรงหัวเขาสองอันนี้ออกเนาะสองอันนี้เราไม่เอาก็จะตัดออก ตัดออกชึบ ตัดก่อนที่จะไปอบก็ดีเหมือนกันนะ เพราะว่ามันจะทำให้ไม่แตกไง ทีนี้ลุงเขาเป็นคนอัดไง ป้าเป็นคนต่อไง ลุงเขาก็ลืมบอกให้ลุงเขาตัดให้เนาะ ก็ไปอบใส่แห้งเลย มันก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ลุงบอกอย่าบ่นอย่าบ่นทำไปนะคะ โอเค ติดกาวเหมือนเดิม ติดกาวให้แน่นนะคะ สำหรับที่จะต้องส่งลูกค้า อันนี้เราส่งต่างจังหวัดได้นะคะ เราส่งต่างจังหวัดได้ เพียงแปะให้แน่นนะคะ ใช้กาวเยอะหน่อยไม่ต้องเสียดายกาวเนี่ยนะ เพราะว่าสงกรานต์ปีนี้เกิดอุบัติเหตุแล้วหนึ่งครั้งก็คือ เจ้าตัวเล็กนะคะ พวงเล็กกระจัดกระจายแขนขาหัวหลุดไปคนละทาง อาจจะเป็นเพราะแปะน้อยด้วยนะคะ แล้วเดินทางไกลก็จะมีการเขย่า ไม่มีใครเขาระวังให้เราหรอกถึงจะแปะไว้ว่าห้ามเขย่า ห้ามทำลายอะไรก็แล้วแต่เนาะ สุดท้ายท้ายสุดมันก็สามารถเกิดอุบัติเหตุได้นะคะ ใช้ทั้งหมดห้าตัว อุบะเราใช้ห้าตัวนี่ อีกหนึ่งตัวเราก็แปะตรงนี้นี่ แปะตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นอุบะจากพวงมาลัยไซส์ เอ็ม นะ ห้าตัวค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ นี่ เห็นไหม เห็นเนาะ เห็นชัดเนาะ โอเคค่ะ ทีนี้ก็มาเริ่มแปะดอกนะคะ ดอกก็เหมือนเดิมนะคะ ใช้ดอกคู่ แล้วก็ตัดใบ แล้วก็แยกล่างเขาออกนะคะ เข้ามาเป็นคู่แบบนี้เนาะ ถ้าใครจำได้นะคะ เข้ามาเป็นคู่แบบนี้ เราก็เอาใบออก แล้วก็ตรงนี้ก็ผ่า ผ่าแล้วทำให้มันเป็นมนๆตรงตูดเนี่ย ก่อนที่จะไปอบนะคะ ก็ให้มันเป็นมนๆหน่อย ตัวสั้นได้ใช้ใช้ได้ทั้งตัวสั้นตัวยาวนะ ทำทั้งหมดหกคู่นะคะ หกคู่ เอาตัวสั้นมาวางไว้ตรงตัวท้ายสุดนะคะ สั้นมาวางไว้ท้ายสุด หกดอกเรียงเลยจ้ะ แปะเข้าไป ตัวนี้นะคะจะบอกว่าเราอบค้างเอาไว้สองวันแล้วมั้ง ไม่ได้ทำทันทีไง ก็คือลุงทำเตรียมไว้ให้ช่วงสงกรานต์เนาะ เผื่อมีออเดอร์ค่ะ เผื่อมีออเดอร์ แล้วก็มีจริงๆอะ มีแล้วค่อยเอามาต่อ เพราะว่าเราสามารถอบเพิ่มได้ไง ถ้ายังไม่ต่อใช่ไหม มือล้างให้สะอาด นะคะ แล้วก็จะขี้เกียจใส่ถุงมือแหละ เพราะว่าใส่ถุงมือแล้วมันอบอ่ะ ไม่ชอบ แต่ว่าเน้นความสะอาดโดยการล้างมือบ่อยๆ ล้างมือให้สะอาดนะคะ แมสจะมีโควิดหรือไม่มีโควิดก็แล้วแต่ควรจะใส่ เพราะเวลาพูดมากอะน้ำลายจะได้ไม่กระเด็น เพราะฉะนั้นซื้อเผื่อไว้เลยค่ะ ถึงแม้จะทำไม่ได้ขายให้ใครก็แล้วแต่ควรจะใส่นะ อันนี้แมสเนี่ยสำคัญมากเลยจะบอกว่า เพราะว่าความรู้สึกของเราอะเราก็เผื่อคนกินได้ไงอย่างเราอะถ้ารู้ว่าคนทำไม่ได้ใส่แมสเนาะเราก็คิดแล้วว่า ว่า <laughs> อาจจะมีเมาท์มอยน้ำลายกระเด็นได้เนาะมันก็ต้องมีกันบ้างว่า มีแน่นอนล่ะนะคะ เพราะฉะนั้นก็ใส่เถอะ แล้วยิ่งทำไปสอนไปก็ยิ่งต้องใส่ห้าดอกละ อีกดอกหนึ่งอีกดอกหนึ่ง อันนี้เอาออกก่อนดอกยาวยังไม่ใช้ตอนนี้นะคะ ใครเรียนคลาสพวงมาลัยเนี่ย จะบอกว่าคุ้มอ่ะ เพราะว่าได้ทั้งพวงมาลัย ได้ทั้งเรียนชาววังอัดพิมพ์ไปโดย ไปโดยปริยายอ่ะ แถมแถม เห็นไหม แบบนี้นะคะ สวยงามหกดอกเห็นไหม และก็มาดอกยาวนะคะ ดอกยาว ดอกยาวก็จะมาใส่ข้างๆ ข้างซ้ายข้างขวานะคะ อย่างละหนึ่งดอก ลูกค้ากาวเป็นสีอื่นได้ไหมคะ ได้ค่ะ แนะนำให้เป็นสีเขียว ถ้าไม่เป็นสีขาว ถ้าในกรณีที่พวงเป็นสีเขียวนะคะ ก็ได้อยู่นะ หรือว่าถ้าเป็นสีอื่นถ้าเหลือค่ะ ก็ได้ค่ะ แต่คุณอย่าให้เขาเห็นแล้วกันว่า อย่าให้มันเกินดอกมามาก ซ่อนๆเขาหน่อย สีอะไรเหลือก็เอาที่สบายใจเถอะ แต่ว่าถ้าเป็นสีขาวดีสุด เพราะว่าตอนที่ลูกค้าแกะออกมาก็จะดูสวยงามนะคะ นี่เห็นไหม จริงๆลูกค้าก็เห็นแล้วก็คงไม่ว่าอะไรเรามากหรอกถึงจะผิดๆเล็กๆน้อยๆนะ เพราะว่าโดยรวมแล้วคือว้าวมากอะพวงเนี้ยจะบอกว่านะคะ โอเค แล้วก็อีกสามพวงเราก็จะมาติดอีกสามดอกเราก็จะมาติดตรงกลางนี้เห็นไหมคะ โอเค ทุกครั้งที่ติดนะคะ ถ้าเป็นแถวยาวๆ ควรจะติดตรงกลางก่อน เพื่อดอกที่เหลือซ้ายขวาก็จะ balance กันนะคะ ติดก้นดอกให้ชิดกับชายอุบะ นะ นี้ หนึ่ง ครูคะทำไมต้องใส่ถุงไว้คะตัวกาว ความจริง มันเป็นแป้งที่เหลือจากการทำ บีบดอกบัวเนาะ บ้านนี้จะทำหลายอย่าง ก็เลยเอามาใช้ได้ แต่ว่าถ้าทำใช้เป็นกาวโดยเฉพาะ ก็สามารถใส่ อับไว้ได้เลยนะคะ พูดโบราณไปไหมเนี่ยใส่อับก็อับนะ ใส่กล่องมีฝาปิด อ่ะ ใส่กล่องมีฝาปิด เอาเหอะ เอาที่สบายใจ อยากใส่อะไรก็ใส่ อย่าเปิดบ่อยละกัน เปิดบ่อยก็จะทำให้เราเก็บไว้ไม่ได้นานนะคะ จะมีกลิ่นคล้ายๆขึ้นราอะไรประมาณนี้ก็ไม่ดี ถ้ามีกลิ่นปุ๊บก็ทิ้งเลย กวนใหม่ ทำไมทำหลายขั้นตอนคุ้มเหรอคะ คุ้มสิคะ พวงนี้พันห้าค่ะ คุ้มแน่นอนค่ะคุณคะ อ้าว แล้วนี่หลงมาจากไหนเนี่ย <laughs> หยิบใหม่จากถาดเมื่อกี้ ก็เลยเกิน อ่ะ นะคะ อันนี้ก็คือ อุบะและตัวครบไหม ถามว่าครบนะ โอเค เห็นชัดนะคะ แล้วก็ ทีนี้ อลัวชาววัง เราจะเน้น ไม่เอา เอาดอกกลางก่อน เมื่อดอกสีเขียวแล้วนะคะ ตัวนี้ดอกนี้นี่ ตัวนี้คือดอก ดอกพุธนะคะ ดอกพุธ เราจะใช้ดอกพุธสีขาวนะคะ เพราะว่าใบเขาเขียว ถ้าเขียวไปหมดเนี่ย มันก็จะเป็น อ่า ไม่สวยอะนะ เราก็ต้องเล่นสีนิดนึงนะคะ เรียงในลักษณะนี้ นะ เรียงในลักษณะนี้ ทำกับหัวเนี่ย มันก็ค่อนข้างลำบากนิดนึง เอาไปว่า เอาวางไว้ข้างๆก่อน ทาตัวนี้ก่อน เวลาทานะคะ ให้ทาขวางนะ ขวางยังไง ให้ทาตามแนวดอกอะค่ะ เนี่ย ให้ทาตามใต้ดอก ตามแนวดอก อย่าทา ทาตามแนวใบ แนวดอก เพราะว่าเดี๋ยวเราใส่ตรงนี้ นี่เราจะได้เอาตัวกาวอะไว้อยู่ตรงกลาง มันจะได้เป็นตัวหนุนนะคะ ตัวหนุน นี่ แปะแปะ แปะแปะแปะเข้าไป ทอง ทอง ถ้าต้องการที่จะใส่ทอง แนะนำให้ปัดทองก่อนนะคะ ปัดทองก่อน ที่จะ ปัดทองก่อนที่จะ อบ เพราะว่าถ้าอบแล้วปัด ก็จะทำให้ ทองไม่ติด เนาะ เพราะฉะนั้นปัดก่อนอบดีที่สุดค่ะ ป้าขาถ้าเผลอลืมนะคะ อบไปแล้วลืมปัด แล้วมาทาทองอีกทีไม่ติดค่ะ ทำยังไงคะ ก็แนะนำให้เอาน้ำอุ่นนะคะ น้ำอุ่น น้ำอุ่น น้ำสะอาดนะคะ มาทาบริเวณที่เราจะปัดทองนะคะ แล้วก็ปัด แล้วก็ปล่อยแห้ง นะ ปล่อยแห้ง สักนิดหนึ่ง น้ำสะอาดนะคะ โดยเฉพาะเน้นถ้าเป็นน้ำอุ่นได้ก็จะดีนะคะ สะอาดชัวร์ นี่ค่ะ ลายทองนะคะ อลัวชาววังตัวนี้นะคะ แนะนำให้ใช้ลายแบบ เอ่อ ใบโพเนาะ ใบเสมา จะเรียกว่าอะไรก็ได้ ทรงเนี้ย คือทรงเนี้ย ทรงใบไม้อะนะคะ ก็จะได้สวย เพราะว่าแล้วแต่คนชอบนะ แล้วแต่มีด้วย ที่บ้านมีอะไรก็อันนั้น <laughs> แต่ว่าแนะนำให้เป็นทรงนี้นะคะ ซื้อติดบ้านไว้ ถ้าสนใจที่จะทำ พวงมาลัย เห็นไหม สวยไหม เออ แปะเข้าไป เดี๋ยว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  ครูขามองไม่เห็น มองไม่เห็นก็รอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวตั้งให้ดู นะ สี นี่ สีก็เป็นสีใบเตยนะคะ ใช้ใบเตยเรานี่แหละทำ ช่วงนี้เป็นช่วงที่รักโลกมากเลย อะไรก็จะเป็นแบบธรรมชาติ ธรรมชาตินะคะ ก็เลยจะทำสีธรรมชาติ สีเขียวจากใบเตย สีม่วงจากมันม่วง สีเหลืองจากทุเรียน บ้านนี้ก็ทำอยู่ประมาณนี้แหละ นะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็อ๋อ อีกดอกหนึ่ง อ๋อ ดอกนี้นะคะ ดอกนี้นี่นี่นี่ จะเห็นว่าบริเวณนี้จะยังโล่งๆอยู่เนาะ โล่งๆอยู่ก็เลยจะใช้ใบโพธิ์ อันนี้ใบโพธิ์ของแท้นี่นี่ ใบโพธิ์เราจะใช้สีขาว เนื่องจากว่าพื้นเป็นสีเขียว นะคะ เป็นใบตองสีเขียว เราจะใส่หนาหน่อย หนาหน่อย หนาหน่อย นี่เยอะเยอะเยอะ เพราะว่าสีเขียวใบตอง ใบตองเนี่ยตรงกลางเนี่ยเขาจะเป็นเส้นๆเห็นไหม เราก็จะวางบนเส้น นะคะ วางบนเส้นเลย นี่ระหว่างกลางเลย เห็นไหมคะ ก็ถ้ากดแรงไปใส่เยอะไปก็จะนูนออกมานิดนึง ตัวกาวก็จะโผล่มานิดนึง ก็ใช้ พายกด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 เข้าไปค่ะ นี่ สวยไหมสวยไหม ยัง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 ไม่เสร็จยังไม่เสร็จ นี่นี่เหลือตรงข้างๆสองชิ้นสุดท้ายนี่ก็คือตัวใบไม้ชาววังเนี่ยนะคะเราผ่าก่อนอบนะระวังนะผ่าก่อนอบถ้าว่าอบแล้วมาผ่า มันจะแตกนะคะมันจะแตกไม่สวยเพราะฉะนั้นให้ผ่าก่อนอบนะคะทาทองแล้วผ่าก่อนที่จะอบ เพื่อที่จะมาวางประดับตรงนี้ข้างๆนี้ ให้เกิดความสวยงามนะคะ ให้มีความ balance ของสีนะคะเน้นเน้นความ balance ของสี ทำไปคิดไปนะ ไม่จำเป็นที่จะต้องทำแบบเราร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ อาจจะมีไอเดียเป็นของตัวเองชอบแบบไหนอะไรเงี้ย ก็จัดไปนะคะอันนี้ก็เหมือนกันเผอิญว่าอย่างที่บอกว่าบ้านเราของเล่นเยอะใช่ไหม ทำอะไรเอาไว้รอบๆตัวเราก็เอามาประดับตกแต่ง จับนู่นเก็บนี่พับนู่นทำนี่มันก็เลยได้ออกมาประมาณเนี้ยนะคะ เราก็ นี่ ฟรุปฟรุป อันนี้เราก็จะทิ้งไว้อีกหนึ่งคืนนะคะ พรุ่งนี้ถึงจะเอาออกมาซีล จะให้เขาแห้งสักหน่อยหนึ่ง นะคะ อ่ะเสร็จแล้ว เอาเป็นว่าเสร็จแล้ว นี่สวยไหม สวยไหมสวยไหม กล้องก็ช่างเล็กดีเหลือเกินนะคะเต็มจอนะเต็มจอโอเคค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะพวงนี้ขายในช่วงสงกรานต์นะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทแล้วก็ช่วงที่ผ่านมาเริ่มมีงานประชุมสัมมนาแล้วนะคะก็ได้เป็นของขวัญให้กับ ผู้หลักผู้ใหญ่มากมายเลยค่ะถือว่า งานฝีมือชิ้นนี้ออกมาแล้วขายแล้วคุ้มจริงๆนะคะ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนคิดถึงทุกๆคนว่างๆก็กลับมาเจอกันนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย